ฉลากอาหารที่เราเห็นกันอยู่ในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นตามห้างสรรพสินค้า ตามตลาดนัด ทุกๆสินค้าจะต้องมีฉลาก อย่างน้อยก็เพื่อเป็นการบ่งบอกว่าสินค้านั้นมาจากแบรนด์ไหน แต่ฉลากอาหารที่เป็นข้อมูลสำคัญควรจะต้องมีอะไร ไม่ต้องไปตามหาข้อมูลที่อื่นค่ะ ส้มปริ้นท์รวบรวมข้อมูลมาให้แล้ว ตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข ฉบับที่ 194 เรื่องฉลากอาหาร กำหนดให้อาหารทุกชนิด ที่ผู้ผลิตไม่ได้เป็นผู้ขายอาหารนั้นให้กับผู้บริโภคโดยตรง ต้องแสดงฉลากบนภาชนะบรรจุ ข้อมูลที่แสดงบนฉลากอาหารนั้น สามารถจำแนกตามวัตถุประสงค์ได้เป็น 4 กลุ่ม ได้แก่ 1. ข้อมูลความปลอดภัย 2. ข้อมูลความคุ้มค่า 3. ข้อมูลเพื่อการโฆษณา 4. ข้อมูลเพื่อแสดงความเชื่อมั่น ฉลากอาหารจะมีข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับส่วนประกอบของอาหาร และคุณค่าทางโภชนาการ เพื่อช่วยให้ผู้บริโภคเลือกซื้อได้อย่างมั่นใจ ว่าเป็นอาหารที่ได้มาตรฐาน คุ้มค่า คุ้มราคา ข้อมูลโดยทั่วไปที่แสดงบนฉลากอาหาร ได้แก่ 1. เครื่องหมายและเลขสารบบอาหาร โดยจะมีตัวอักษรของอย.และตามด้วยแถบป้ายซึ่งระบุรหัสข้อมูล สถานที่ผลิต และข้อมูลต่างๆของผลิตภัณฑ์ เพื่อให้ง่ายต่อการตรวจสอบ ในกรณีที่เกิดปัญหา 2. ปริมาณของอาหาร บางกรณีอาจจะเป็นน้ำหนักเฉพาะเนื้ออาหาร ไม่รวมน้ำ เพื่อให้รู้ปริมาณที่บรรจุ 3. ชื่ออาหาร เป็นชื่อสามัญที่ใช้เรียกอาหารตามปกติ ช่วยให้เราซื้ออาหารได้ตรงตามความต้องการ 4. วันเดือนปีที่ผลิต วันหมดอายุ วันที่ควรบริโภค อาหารบางอย่างที่มีอายุการเก็บสั้น เช่น นมหรือขนมปัง ส่วนใหญ่ระบุวันหมดอายุ หรือวันที่ควรบริโภคก่อน ส่วนอาหารที่มีอายุการเก็บได้นาน เช่น อาหารกระป๋อง มักจะระบุวันที่ผลิต 5. ส่วนประกอบ เป็นการบอกให้ทราบว่าอาหารนั้นมีส่วนประกอบที่สำคัญอะไร ในปริมาณเท่าใด และมีการใช้วัตถุเจือปนอาหารหรือไม่ 6. วิธีปรุง วิธีใช้ เช่น อาหารบางชนิดต้องให้ความร้อนตามอุณหภูมิ และเวลาที่กำหนดก่อนจึงจะบริโภคได้ 7. ชื่อและที่อยู่ของผู้ผลิต ผู้บรรจุ ผู้นำเข้า หากพบปัญหาในการบริโภคที่เป็นข้อบกพร่องของบริษัท สามารถแจ้งข้อมูล หรือเรียกร้องเพื่อปกป้องสิทธิ์จากอาหารที่ไม่ปลอดภัยได้ 8. คำเตือน คำแนะนำ เช่น เด็กสตรีไม่ควรบริโภค หรือต้องเก็บไว้ในตู้เย็นเท่านั้น การทำฉลากอาหารที่ถูกต้อง ใส่ข้อมูลครบถ้วน เป็นผลดีต่อผู้ผลิตและผู้บริโภค ผู้บริโภคก็จะมีความมั่นใจในสินค้าของผู้ผลิตมากยิ่งขึ้น และผู้ผลิตท่านใดสนใจทำฉลากอาหาร หรือฉลากยา สามารถติดต่อส้มปริ้นท์ได้เลยนะคะ